น้องจุ๋มในวันนั้นกลายเป็นพี่จุ๋มในวันนี้ พี่จุ๋มกลับมาอีกครั้งเธอกลับมาเพื่อเป็นเสาหลักให้วัยรุ่นไทย กับสโลแกนที่ว่า
จุ๋มมาปัญหาจบ
เรามาตามดูวิธีแก้ปัญหาของพี่จุ๋มกัน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมทุกคน วันนี้นะคะเช้าวันอาทิตย์แบบนี้เจลลี่ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ
ครับเด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อเจงอายุสิบแปดปีแต่ชื่อในอินเทอร์เน็ตเธอชื่อเจลลี่โอ้ดูดีจ้ะเธอคือเน็ตไอดอลที่กำลังมาแรงในยุคนี้ยอด follow แปดแสนคนมากกว่าดาราบางคนซะอีก เจงอยู่กับป้าสองคนป้าเจงเป็นคนไทยเชื้อสายจีนที่อนุรักษ์นิยมและเคร่งครัดไปซะทุกเรื่องเพราะฉะนั้น เจงจะให้ป้ารู้เรื่องที่เธอไปเป็นเน็ตไอดอลเนี่ยไม่ได้เลย ถ้าป้ารู้เธออาจตายได้
สดชื่นจังเลย
เจงเจงทำอะไรอยู่อ่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวออกไปเรียนพิเศษไม่ทันนะ
เจงเจงกำลังแต่งตัวอยู่ป้า
เร็วๆอ่ะป้ารอกินข้าวอยู่
ค่ะค่ะเดี๋ยวเจงลงไป
ถ้างั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย
ป้า ยังไม่เปิดร้านเหรอ
อืม เดี๋ยวนี้ขายไม่ค่อยดีเลย เงียบทุกวัน
เอาหน้าป้า
อืม เออเจงป้ามีเรื่องจะถามอะไรหรือหน่อย ป้าไล่ไอ้นี่มาเนี่ย
ป้า เราเครื่องเก่าป้าสามสามหนึ่งศูนย์อะ
โอ
ไม่ใช้แล้วเห้รอ
มันตั้งแต่ลือเกิดนะ
แต่ มันยังใหม่อยู่เลยนี่ป้า ใช้ทำไม iPhone อะ
อืม ป้าแอคเฟซบุ๊กไปหาเพื่อนเพื่อนว่าหลายคง แล้วเฟซบุ๊กหรือชื่ออะไร
แฟนเฟิร์สอะไรยังไม่มีหรอกป้า
เพื่อนเพื่อนก็บอกว่าใครๆก็มีเฟซบุ๊กทั้งนั้นอ่ะแล้วหรือไม่มีอะไรยังไง อ่ะ
งั้นแจงไปเรียนพิเศษก่อนนะป้าเดี๋ยวสาย
อาเจง เสื้อหรือสั้นไปนะ เหลือก็เป็นหวักหรอก
อ๋อได้ได้ได้ป้า
อืม อ่ะ แล้วโทรศัพท์ หรือว่าเนี่ย ทางไง
พี่จุ๋ม ไฮ <laughs> ว่าไงคะ ค่ะพี่จุ๋มค่ะ น้องเจงมีอะไรว่ามาเลยค่ะ ตัวจริงเสียงจริงค่ะ
เจลลี่ค่ะ
เหมือนกันละค่ะ เจง
หนูชื่อเจลลี่ค่ะพี่จุ๋ม ดูปากหนูนะคะ เจลลี่
เจงลี่อะค่ะ เหมือนเหมือนกันนั่นแหละค่ะ เอางี้มีปัญหาอะไรก็ว่ามาเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวพี่ช่วยแก้
พี่จุ๋ม
ค่ะ
ทำยังไงดีอะป้าขอ add friend หนูใน Facebook อะแต่หนูไม่อยากรับ add อะพี่จุ๋ม
โอ้ย ทำไมไม่อยากรับ add ล่ะคะ
ก็หนูเป็นเน็ตไอดอลพ่อก็คงรับไม่ได้อะ
เป็นเน็ตไอดอลเลย เออเอางี้ไหมคะพี่ว่า ปิด Facebook ไปเลยค่ะ วิธีนี้ง่ายสุด กดคลิกเดียวเท่านั้นแหละ ปัญหาจบ อื้อหือ คิดได้จ้ะ หนูหนูหนูเป็นอะไรไปคะหนูหนูหนูค่ะ
หนูเลิกเล่น Facebook ไม่ได้หนูติด
วัยรุ่นสมัยนี้ ถ้าอย่างนั้น หนูก็ต้องผสมผสานชีวิตทั้งสองด้านอย่างอ่อนโยน เหมือน SMOOTHE E Babyfacefoam โฟมไม่มีฟอง อ่อนโยนต่อผิวหน้า ไม่ทำให้เกิดสิว ไปดูตัวอย่างน้องเจด้าล้างหน้าด้วย SMOOTHE E Babyfacefoam โฟมไม่มีฟอง ล้างออกง่าย ไร้สิว ไร้ริ้วรอย
พี่จุ๋ม
ที่สุด ฮะ
หนูคิดออกแล้ว ขอบคุณมากนะคะ
ให้ให้เลยก็ได้ จับซะขนาดนี้
ขอบคุณนะคะพี่จุ๋ม
ค่ะ
ป้า เจมีเรื่องจะสารภาพ
นี่ใช่ร้านน้องเจลลี่ป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ร้านหน้าจานหนึ่งครับ
ได้ค่ะ
ฮัลโหลเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมวันนี้ นะคะเจลลี่ก็จะมาแนะนำร้านอาหารร้านอร่อยเลยค่ะ เป็นร้านราดหน้า นี่ เขาบอกว่าเจ้าเด็ดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆหิวเนี่ยแวะมาทานกันได้ค่ะ เพราะว่าร้านเนี้ยเป็นร้านของเจลลี่เอง เอ้ยแล้วก็ ราดหน้าหมี่กรอบที่เนี่ยอร่อยมากค่ะ อย่าลืมนะคะแวะมาทานกันเยอะๆ
รับอะไรดีคะ สุกี้หนึ่งค่ะ สุกี้นะคะ สุกี้สองที่นะคะ
ขอถ่ายรูปก่อน
รับอะไรดีคะ
เอาราดหน้า
ราดหน้านะคะ สุกี้ ถูกไหมคะ
ขอถ่ายรูปหน่อย
ได้ค่ะ ป้า คนเต็มร้านเลย มาช่วยเร็ว เร็วเร็ว
จุ๋มมาปัญหาจบ จบ
อยากเจอพี่จุ๋มโพสต์แล้วใส่แฮชแท็กตามจุ๋มมาตอบจบ